นี่เรามาเล่นเกม Roblox map Blox Fruits ใช่ เรามาอยู่ที่โลกสอง แล้วผมก็ทำสูตรไปสุ่มได้ผลแมกมา ใช่ ใครก็ได้ช่วยพาผมลงดันแมกมาหน่อย อยากได้แมกมาตื่น เออ เดี๋ยว trade ให้ก็ได้ เราอยาก trade Attract Excatationฟุส เรามีแมกมา <gasps> โอ้ OP ฟูส ฮะ อะไรวะเนี่ย Trading for Shadow Venom Dragon Down for Hero เดี๋ยวรู้ เขาจะให้ผลตามนี้ ถ้าใครมีโยโรใช่ ผมอยากเติม เติมไปก็เปล่าๆ เดี๋ยวเรามาโชว์ดีกว่าเป็นเกตที่ใครๆไม่เกนทำสูตรผลแมกมา ตื้อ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  ตื้อ เราไม่มีโซ แต่เรามีนี่แมกมา แมกมาใครจะเอาบ้าง ฟรีมากๆ ใครจะเอาบ้างผลแมกมา บัมบิลิดีคุลาบาเคบิบลมันคือภาษาเอเลี่ยน โอ้ยลืมไปมีกล้องอัดอยู่ด้วย แล้วดูเงินผมก่อนเถอะ เออ ผมสังเกตตั้งแต่เงินนะเมื่อวันเปิดมาโคฟาร์มเงินห้า เรียกว่าดีไหมเอาไปกินเท่านี้แหละที่อยากซื้อแมกมาลงดันแมกมาต้องเลือกเท่าไหร่วะโอ้ผมขี้เกียจเดิน ผมวิ่งช้า ผมอยากได้ผลแสง อยากลงดันแมกมา บาดาช เราไม่เอาพระ เราจะเอาชาโดว์ พระมันกากแล้ว ถึงแม้มันจะตื่นแล้วมันก็ว่ายน้ำได้ แต่ผมก็ไม่ชอบ ผมเคยใช้พระแล้วก็สุ่มได้พระอีกเลย แล้วมันก็ไปแจกคน ตื้อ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  วิ ตุยหมุง ลาลาลา แม่งก็วิ่งช้า ไอ้แมวนรกแม่ มันก็อ้อนจริง ใช่ ระหว่างทำคลิปผมก็เบื่อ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  อะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวจะนอน ตื้อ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  ก็มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักหรอก อยู่ไหนวะน้อง ไอ้มอนนรก มันเหนื่อยอะ คือ โอเค ผมขี้เกียจเดินมากเลย โอ้ no ตัดไปตอนที่มันไอ้นั่นดีกว่านะครับ โอ้ ชิต แม่งมีบางอย่างเกิดขึ้นกับผม ว้า มันเป็นบั๊ก มันคือบั๊ก มันต้องเป็นแบบนี้จริงๆ ดิ โอเค โอ้ย ทำไมเราต้องมาเป็นสภาพนี้ด้วย สภาพสุดแบบเน่าเวอะเลย จะได้ลงดันไหมเนี่ยวันนี้ ถ้ามันแบบเทรดไมโครชิปได้อะ ดี พระตื่นระเบิดตุ้มตามเลย ฉันคิดถึงจุดนี้ไม่น่าเป็นผล เป็นผล ลุงนี้ใช้ผลพิษต่อดีกว่า ผมพาไปดูต้นไม้ที่ผมเจอผล ต้นข้างหน้านั่นแหละ ตอนที่ผมเจอตอนแรกมันก็เป็นสีม่วงๆ มันไม่ได้เข้มนะ ตอนแรกมันเข้มอยู่ ตอนแรกผมคิดว่า เฮ้ย ผลรัก กิน เก็บไปกินดีกว่าเนาะ แต่พอมาดูใกล้ๆ พอลองเก็บ เฮ้ย นี่มันผลพิษนี่นี่ กินแม่ง ไม่น่าเป็นผลเลย ผลลุมกาก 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 ลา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  ลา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  ลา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  ลาลาลา เขียว เขียว น้ำเงิน เขียว แดง เขียว น้ำเงิน เขียว แดง เขียว น้ำเงิน เขียว แดง มันไม่ใช่ เดี๋ยวเราลองสลับดู น้ำเงิน เดี๋ยว แล้วจำได้ว่าไอ้ตรงนี้มันน่าจะใบ้ได้นะ แบบสีแดง ไอ้ปุ่มนี่ไว้ทำอะไร มันจะเอายังไง อยากจะต่อยอ่ะ โย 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 โคโยตี้สี่ขา ใช่ปะ เอ้ย มันก็ไม่ใช่ ช่วยบอกผมดิ นี่ โอ้ย เอ๊ะ หรือว่าถูก กดไม่ติด <gasps> ถูกด้วย แดง น้ำเงิน เขียว น้ำเงิน หรือว่าแดง น้ำเงิน เขียว น้ำเงิน อ๋อ ไม่เข้าใจดิ เราก็ต้องไปในสภาพที่แม่งทำอะไรไม่ได้ด้วย แต่สภาพของแม่งคือขึ้นบันไดไม่ได้ อ้าว ชิต นี่แม่งปัญหา เอาไม่ มันปัญหาจัดๆ ปวดหัวกับชีวิต เดี๋ยวมันมีให้เซฟปะ หาทางไม่ค่อยเจอ หาเซฟอยู่ไหน จุดเซฟ จุดเซฟ นั่นไงลุงเซฟ บายบาย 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 บาย ขอจบไปเท่านี้ เกมแม่งบั๊ก